ก็จะเจอกันถี่หน่อยค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงเอ่อเทศกาลอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะได้ออกมาได้เจอทุกๆคนบ่อยหน่อยค่ะ
อ่ะก็สู้เต็มที่เนาะพี่เบลเนาะวิ่งทุกวันเลย
ก็ค่อนข้างแน่นค่ะ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังถ่ายละครด้วย แล้วก็เออกำลังเร่งปิดกล้องค่ะ ก็จะแบบเออคิวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเช้าก็วิ่งไปงานเออร้านพี่พลอย พี่พลอยเปิดร้านอาหารก็มีพี่ๆนักข่าวไปด้วย
เออ
ก็เจอกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะสำหรับบางคนในวันนี้ค่ะ
มาถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องงานบุญต้องไม่พลาดพี่เบลล่าอยู่แล้วปีนี้เตรียมกฐินยังไงบ้าง
ปีนี้ค่ะก็คือไปกฐินที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็งานบุญจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนนะคะเอ่อใครที่อยากร่วมบุญนะคะ ก็ไปติดตามใน ไอ จี เบลได้เบลลงเอาไว้นะคะ เป็นงานเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ซื้อที่ดินให้วัดแล้วก็ทนุบำรุงสร้างวัดอย่างเงี้ยค่ะ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะกฐินปีนี้
คือเดินทางไปต่างประเทศเลยค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพของเออวัดที่ต่างประเทศ แต่ว่าความจริงแล้วได้บุญนี้มาจากทางวัดบวรค่ะที่เป็นเออเป็นคนบอกบุญมา
เดินทางไปกับครอบครัวใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะก็กับครอบครัวกับพี่พลอยด้วย แล้วก็มีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
มีแบบคนสนิทไหม
มีแฟนคลับไปด้วยนะ
เออ
<laughs> แฟนคลับก็ตามไปค่ะ
แฟนคลับอย่างเดียวเหรอครับ
แฟนคลับล่ะ
เออ <laughs> อะไรนะ
แฟนคลับ
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามีคนไปด้วยเยอะจริงๆค่ะสำหรับงานนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ใช่
ไปกี่วันเบล ไปกี่วันคะทริปนี้
อะไรนะ
ทริปนี้ไปกี่วัน
เออไม่กี่วันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงานค่ะ
หลายคน
แสดงว่า
หลายคนรอดูรูปคู่มากกฐินอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นว่าจะมีหวานโผล่อะไรหรือเปล่า
ต้องรอดู
อุ้ยแสดงว่าไป
<laughs> ผู้พระ
แสดงว่าไป
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบเบลลงรูปบ่อยขึ้น
ลงรูปบ่อยขึ้น
ใช่
คือเบลอะลงงานเยอะไง แล้วทีนี้ก็ก็เลยหาอะไรมาลงขั้นด้วยประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆแบบมันก็ลงตามธรรมชาติไม่ได้คิดว่าจะลงด้วยแบบเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วกี้มาที่แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์พี่เบลเลยก็เขินแทนบางคนเขินแทนพี่เบลเลยนะ
<laughs> ก็น่ารักดีค่ะเบลได้ได้อ่านบ้างประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามดูทั้งหมดเพราะว่างานก็ยุ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ขอบคุณสำหรับ feedback
พอมีคนเชียร์เยอะ support เยอะก็มีหมอดูออกมาทำนายดวงพี่เบลแล้วแต่งงานแน่นอน
แต่งแน่ปีนี้
อ๋อเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาแต่งงาน
เออเขาบอกว่า คนเนี้ยได้แต่งแน่
เออ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะแม่นไม่แม่น <laughs> ค่ะ
มีคุยคุยบ้างไหมคะพี่เบล
อะไรนะคะ
คุยคุย
โอ
คุยคุยถึงเรื่องอ้นาคตอะไรอย่าง
ย
เออ
เงี้ย
อนาคตอย่างเงี้ยเหรอคือเป็นการคุยกันในแง่ที่ว่า เขาเรียกว่าทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรามองเรามอง อะไรไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบคุยเรื่องว่าจะเหมืออะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
หมอดูออกมาดูดวงขนาดนี้กดดันไหม
ไม่กดดันเพราะหมอดูก็คือดูดวงบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ดูดวงให้เรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ
พอแบบว่าเราเคยแบบเราเองก็คือคุยเรื่องอนาคตกันไหมคะเราสองคนมีคุยเรื่องอนาคตกันไหม
ความจริงแล้วไม่ใช่แค่กับคุณวิวแต่อย่างคุณแม่หรือกับพี่พลอยอะไรก็ตามคือมันอยู่ในช่วงอายุที่เราจะต้องวางแผนอนาคตแบบดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออจะทุกอย่างจะไปในทิศทางไหนวางแผนทั้งเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆเพื่อแบบเหมือนเราอยากจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแบบไหนมันไปเบอร์นั้นมากกว่า
เบลเองมีเคยแบบคิดคิดไว้ไหมว่าสักอายุเท่าไหร่ที่แบบเราอยากจะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออแผนอะไรเงี้ยวางแผน
ตอนเด็กๆเคยคิดยี่สิบแปด
เลยแล้ว
เลยมาไกลเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆแบบเดี๋ยวนี้คือเหมือนเรื่องตัวเลขมันไม่สำคัญเท่ากับความพร้อม
อันนี้มันเลยมาเยอะแล้วนะ
และความพร้อมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนก็แบบเฮ้ยคบแป๊บเดียวแต่งได้เลย บางคนอุ้ยต้องคบเป็นสิบปีถึงจะแบบรู้สึกว่าเออมันมาถึงเวลา หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องการแต่งงานก็ได้ อาจจะไม่ต้องมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ว่ามันเป็นเรื่องของเออความสบายใจของคนทั้งสองคนว่ามองเรื่องนี้ยังไง
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีแบบว่าเอออยากให้แบบมีครอบครัวหรืออยากให้แบบเออมีหลาน
แยกแยะ
คือคุณแม่เอ่ออยากให้มีอยู่แล้ว คือเหมือนเขาก็เขาก็อยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนเบลก็มีลูก เขาก็พอได้เล่นกับลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากอยากเห็นว่า เอ้ยแล้วถ้าเรามีลูกจะเป็นยังไง อยากมีหลานของตัวเองเหมือนกัน
แต่เห็นเบลก็ชอบเด็กเหมือนกันเล่นกับเด็กเล่นกับลูกเพื่อน
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็เพื่อนก็มีลูกแล้วประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เบลเองไม่กลัวหรอกความเดียดแต่งงานช้าเดี๋ยวจะมีน้องยากอะไรอย่างงี้หรือว่าเราแบบมีวางแผนอะไรไว้ไงไหม
ค่ะ
เอ่มความจริงเราก็คือมีวางแผนไปก่อนหน้านี้แบบเอาฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีอยู่แล้วค่ะ
ฝากไข่
อันนี้คือเราวางแผนไว้ที่อยากจะฝากหรือว่าฝากแล้วหรือยังไง
ฝากไปแล้ว
คือเป็นแบบเอาไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะแต่อนาคตก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่
อ่า
มีแผนไหมคะสักหนึ่งคนมีน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเออเป็น step step ไป
<laughs>
<laughs> อันนั้นยังไม่ต้องรีบคิดค่ะ
เออเออเออแสดงว่าพี่เบลก็มุ่งทำงานชอบในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ คืออ่าก็แบบว่ามันแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เราก็มีงานที่เราแบบเหมือนรับรับเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลุยตรงนี้ก่อนแหละ
ก็ลุยงานเต็มที่
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ก็เรื่องอื่นก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอืม
แต่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าชาวเน็ตแฟนคลับเชียร์เขินแทนแทนพี่เบลเต็มที่เลย
เป็นแบบเป็นแม่นมเป็น
เป็นแม่นมไปแล้ว
เออ
พี่ข้างบ้านเป็นต่างๆค่ะก็น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
ตอน
แต่เขาน่ารักไหมคะเขาน่ารักไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
คนข้างๆเออ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ